Sport108เจาะประเด็นขอเสนอ รู้จักและรวมดีกรี5แข้งลูกครึ่งช้างศึก U23 หวังร่วมงานในศึกชิงแชมป์เอเชีย ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทัพช้างศึก U23 มีสิทธิ์ได้ใช้งานแข้งลูกครึ่งที่ค้าแข้งอยู่ในต่างแดน เข้ามาช่วยทำศึกชิงแชมป์เอเชีย มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำได้พูดคุยกับน้องๆ และมีผลตอบรับที่ดี เรามาทำความรู้จักกับพวกเขาทั้ง 5 คนกันครับ คนแรกจูดซุนซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 18 ปี ที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมได้ให้ความสนใจมาตั้งแต่ปีที่แล้วสำหรับการดึงตัวมารับใช้ชาติในศึกครั้งนี้จูดเบลถือว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดา ตอนอายุ 17 เขาลงสนามให้กับเชลซีชุดใหญ่มาแล้ว ในเกมลีกคัพที่บุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 เกมนั้นเขาลงสนามไป 45 นาที โทมัสทูเคิลกุนซือใหญ่ได้ออกมาชื่นชมจูดเบลและเพื่อนดาวรุ่งอีก 2 คนว่า พวกเขาทำผลงานได้ดี มีส่วนช่วยให้เชลซีคว้าชัยจากการซ้อมกับทีมชุดใหญ่เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น นอกจากนี้เขาก็ติดทีมชาติอังกฤษตั้งแต่รุ่น U15 ไล่มาเลยจนถึงปัจจุบันรุ่น U19 ฤดูกาลที่แล้วเขาลงสนามให้สิงห์บลู U18 16 นัดซัดไป 18 ประตู ก่อนถูกดันขึ้นสู่ชุด U23 จูดเบลถือเป็นกองหน้าที่มีความรวดเร็วคล่องตัว มีทักษะที่ดี ยิงได้ทั้ง 2 เท้า เคยแผลงฤทธิ์แฮตทริกใส่ทีมชาติสเปนชุด U16 มาแล้ว น่าจะช่วยทัพช้างศึก U23 ได้เป็นอย่างมาก หากจูดเบลตัดสินใจเข้ามาร่วมทีมได้ คนที่ 2 มาเซลซิกฮาร์ด ตัวรุกสายเลือดเยอรมันไทยวัย 20 ปี จากสโมสร SC โอชิงดิวิชั่น 6 ของเยอรมัน ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของอเล็กซานเดอร์ซิคฮาร์ดมิดฟิลด์จากโปลิศเทโร มาเซลเริ่มต้นชีวิตการค้าแข่งกับ 1860 มิวนิกก่อนย้ายมาอยู่ชุดเยาวชนของไบเยิร์นมิวนิกในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 จากนั้นได้ค้าแข่งกับอุนเตอร์ฮักกิ้งและปัจจุบันเล่นอยู่กับ SC โอชิงเขายิงไป 8 ประตูจากการลงเล่น 15 นัด มาเซลสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกเขาเคยเกือบติดทีมชาติไทยชุด U19 แต่ดันเจอพิษโควิดเล่นงานเสียก่อน ครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขาในสีเสื้อทีมชาติไทย เอริกคาวดีกรีดาวรุ่งสวีเดน เอริกเป็นน้องชายของออสการ์คาวดาวเตะสงขลา FC ลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 20 ปี มีดีกรีติดทีมชาติสวีเดนชุด U21 เล่นในทางแบ็กซ้ายและปีกซ้าย เขาเป็นเด็กปั้นของทีม AIK ในลีกสวีเดน ก่อนถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2019 จนกระทั่งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว AGF อาร์ฮุดเจ้าของแชมป์ลีกเดนมาร์ก 5 สมัยคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมเฮลิกจูเลเลียสผู้จัดการกีฬาของ AIK ได้กล่าวว่าเอริกคาวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทีมและนักเตะเยาวชนของสโมสร ผมขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมให้เขาพัฒนาตัวเองสู่นักเตะทีมชาติสวีเดนได้ คนต่อมานิโคลัส มิเคลสัน แบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 22 ปีจากสโมสรโอเดนเซ่ในลีกเดนมาร์กเคยค้าแข้งอยู่กับทีมฮามคัมในนอร์เวย์ระหว่างปี 2015 ถึงปี 2018 ต่อมาได้ย้ายไปร่วมทีมสตอร์มกอสเซ่2ฤดูกาล ปัจจุบันลงเล่นอย่างต่อเนื่องกับทีมโอเดนเซ่เขาแอสซิสต์ไปแล้ว 2 ครั้งในฤดูกาลนี้ นิโก้ติดทีมชาตินอร์เวย์ตั้งแต่รุ่น U16 ต่อเนื่องจนมาถึง U21 ได้ลงเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาแล้วด้วย จุดเด่นคือเรื่องของพละกำลังที่สามารถเติมเกมรุกได้ดี คนสุดท้ายธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ถึงไม่ได้เป็นลูกครึ่ง แต่ก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดา แฟนบอลไทยต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดี เจ้าการเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนย้ายไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส เริ่มต้นการค้าแข่งกับทีมท้องถิ่นอย่างนอยเคิร์ชก่อนได้รับการปลุกปั้นจากสโมสรนองซี่จนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด U16 กับ U17 ถึงขั้นเคยสวมปลอกแขนกัปตันทีมมาแล้ว ปัจจุบันมิดฟิลด์วัย 22 ปีกำลังค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 เขาอยู่ในชุดแชมป์อาเซียนคัพครั้งล่าสุดของทีมชาติไทยชุดใหญ่ มีจุดเด่นในเรื่องของการเชื่อมเกมที่ดี มีการวางบอลที่แม่นยำ และยังมีทีเด็ดจากลูกยิงไกลอีกด้วย ถ้าบรรดานักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในทวีปยุโรปตัดสินใจมาทำศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่อุซเบกิสถาน จะมีประโยชน์อย่างมากกับทัพช้างศึกที่อยู่ร่วมสายเดียวกับเวียดนามมาเลเซียและเกาหลีใต้ โดยทีมชาติไทย U23 จะแข่งขันนัดแรกกับเวียดนามในวันที่ 2 มิถุนายนนี้ ต่อด้วยมาเลเซีย 5 มิถุนายน และปิดท้ายกับเกาหลีใต้ 8 มิถุนายนนี้ เป้าหมายก็คือการผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ให้ได้ครับ